ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กับบรรยากาศฝนตกนะครับ พายุเข้าก็จะให้ดูปูมันออกมาเล่นน้ำตัวใหญ่แล้วกันนะครับ ครับผมนี่ครับภานุวัฒน์ฟาร์มปูนาครับ ตัวใหญ่มากครับมาดูตัวนี้เลย เนี่ยนะครับ ใหญ่ไหมครับผม นี่ครับใหญ่มากที่สุดของฟาร์มนี้แล้วครับ คือตัวนี้แล้วครับ เนี่ยครับ สูงสุดแล้วของมันของปูครับผม ครับวันนี้ฝนตกมันจะออกมาหน่อยครับนี่เช้าครับนี่ประมาณ6 โมงเช้าครับผม เนี่ยออกมาเยอะเลยครับ ครับผมไอ FC ดูครับว่าปูนออกมาเล่นน้ำฝนกันนี่ครับผม นี่ครับ เมื่อคืนเขาก็ได้กินไก่ต้มไปก็มีความสุขกันครับนี่ครับผม บ่อนี้คือบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นะครับ การเลี้ยงปูนานะครับ เราต้องมี ระบบน้ำที่ดีเนี่ยลำดับหนึ่งเลยสองคือ น้ำต้องใส และต้องสะอาดนะครับ ถ้าเกิดน้ำเรา มันไม่สะอาดคือปูเราจะนอกน้ำจะตายทันทีครับ ก็คือเราอยากจะฝากบอกว่าการเลี้ยงปูนี่ระบบน้ำอันดับหนึ่งนะครับ อาหารคือไม่เปลืองครับไม่เปลือง ครับ ว่าจะทำคลิป อธิบายให้ฟังครับรอติดตามคลิปหน้าครับอาทิตย์จะถึงเนี่ยครับ ผมจะอธิบายให้ฟังเลยครับว่า จากสาเหตุการตายของปูเป็นยังไงการอยู่เป็นยังไงนะครับ ผมติดตามแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีรายได้ครับ ก็อยากให้ติดตามครับเพราะว่ากระแสการเลี้ยงปูนาก็มาแรงครับผมครับ ครับนี่บอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ครับผมขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามครับขอบคุณมากๆเลย ครับ ก็มัวแต่ทำกิจกรรมหลายอย่างครับ เลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับ แต่ลูกปูที่ว่าจะ กำลังเลี้ยงเนี่ย ที่เต่าเตือแล้วผมก็จะ บอกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีเวลาครับ ก็โอเคครับ ให้ดูกัน แบบเล่นกันคลายเครียดก่อนครับดีกว่าไม่มีอะไรทำครับผม ครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ